วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ Inverter Sofar นะครับ กับแอป Smart solarman smart แอปนี้นะครับ มาดูวิธีการเชื่อมต่อนะครับ อย่างแรกไปที่ หน้า Wi-Fi นะครับ
ทำไมรอบที่
เลือกเป็น Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi ของล็อกเกอร์นั้นๆนะครับ ให้สังเกตชื่อ Wi-Fi จะมี เอ ที นำหน้า แล้วให้สังเกตสามตัวท้ายนะครับ แล้วก็มาดูที่มือถือ เก้าศูนย์หก อ่า แล้วก็ใส่ password นะครับ password จะอยู่ที่ตัว Wi-Fi Locker เลยนะครับ ตรงนี้
นิ้วขาต่อให้ยาวขึ้น ให้ยาว
ทำการเชื่อมต่อนะครับ ใส่ password
เขาบอกว่าให้รอก่อนรถไฟจะมาแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมาเมื่อไหร่ผมเหมือนปั๊มอ่ะ ดูดิ มาสักวันไม่รู้เมื่อไหร่ เออหรือเหมือนปั๊มอ่ะ
กด enter ครับ อ่ารออ่า พอเชื่อมต่อแล้วนะครับ อ่า ไปที่ Google Chrome นะครับ เข้า Access Point นะครับ Access Point ของ Logger ตัวนี้นะครับ คือ หนึ่งศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์จุด สอง สองห้าสี่ โอเค กด enter ครับ อ่า รหัสผู้ใช้บนล่าง รหัสผู้ใช้จะเป็น admin นะครับ A D M I N ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับ A D M I N แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ อ่า พอมาหน้านี้แล้วให้ไปที่ wizard นะครับ อ่า เดี๋ยวขึ้นมาแถบขาวๆอย่างนี้ให้รอสักครู่นะครับ จะมี Wi-Fi บ้านขึ้นมาในหน้านี้นะครับ ให้เราเลือก อ่า พอขึ้นมาแล้ว เลือก Wi-Fi ที่อยู่ในบ้านนั้นๆนะครับ จะมีชื่อเราเตอร์ขึ้นมาอยู่นะครับ เราก็เลือก โอเค แล้วก็กด next นะครับ ตรงนี้จะมีให้ใส่เป็น password Wi-Fi นะครับ ก็ใส่ password Wi-Fi ของเราไป กด next ครับ อ่า แล้วกด next ไปเรื่อยๆเลย อ่า พอกดมาถึงหน้านี้แล้ว ให้เรามาสังเกตที่ล็อกเกอร์ตัวนี้นะครับ อ่า รอดูสักครู่นะครับ ตรงนี้จะมีไฟเน็ตขึ้นนะครับ ไฟซ้ายมือนะครับ จะติด อ่า พอไฟซ้ายมือติด แสดงว่าเราทำการ config กับเราเตอร์เสร็จแล้วนะครับ ล็อกเกอร์ตัวนี้ออนไลน์แล้ว อ่า ให้เราเปลี่ยนมาใช้เน็ตตัวเองหรือเน็ต Wi-Fi บ้านนะครับ อ่า เชื่อมต่อเป็น Wi-Fi บ้านนะครับ แล้วก็ไปที่ แอป solarman smart นะครับ ก็คือ Register ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็ไปที่ Create a Plan นะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วกด Yes ทุกๆครั้งที่จะทำการ ติดตั้งแอปนะครับ ต้องเปิด จี พี เอส ไว้นะครับ ตรงนี้ แล้วกดตรงนี้ โอเค กด next ครับ อ่า อันนี้จะเป็นชื่อ plant นะครับ โอเค time zone time zone จะใช้เป็นบางกอก ฮานอย แล้วก็จาการ์ตานะครับ System Type อ่าสำหรับ on grid จะเลือกเป็น Self Consumption นะครับ ถ้าเกิดเป็น on off grid hybrid จะเลือกเป็น i storage system นะครับ โอเค อันนี้เป็น on grid จะเลือกเป็น self consumption นะครับ โอเค อ่า แล้วเราติดตั้งกี่กิโลวัตต์ก็ ใส่ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ โอเค อ่าแล้วเราก็กดไปเลย อ่า ขั้นตอนนี้คือไปที่ go to add นะครับ เขาจะให้เราสแกนบาร์โค้ดของล็อกเกอร์นะครับ อ่า พอสแกนไปแล้วนะครับ อ่า กด add เลย อ่า กดอัดไป พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เรากดคำว่า later นะครับ อ่า อ่า ทีนี้ plant จะขึ้นมาแล้ว ให้เราไปที่ device นะครับ แล้วติ๊กไปตรง ล็อกเกอร์ตรงนี้นะครับ อ่า ให้สังเกตตรงนี้นะครับคำว่า signal ถ้าตรงนี้ signal เป็นศูนย์แสดงว่าเราเชื่อมต่อไม่สำเร็จนะครับ ถ้า signal มากกว่าศูนย์ก็คือเชื่อมต่อสำเร็จแล้ว แล้วก็รอข้อมูลอัปเดตนะครับ ตรงนี้